رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ iBank รอมฎอนสัมพันธ์ปีสองนะครับก็กลับมาพบกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมีหลากหลายเรื่องราวเหมือนเช่นเคยนะครับที่จะมาเล่ามาบอกประสบการณ์หรือมาให้ความรู้โดยผ่านวิทยากรสองท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็ผู้บริหารธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับท่านแรกนะครับดร.อานัส อมาตยกุลนะครับท่านเป็นประธานคณะที่ปรึกษาด้านศาสนาธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและอีกหนึ่งผู้บริหารนะครับดร.อาบิดินวันขวัญผู้อำนวยการฝ่ายผลิตภัณฑ์ชะรีอะห์และปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารและภาคองค์กรธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ท่านดร.อาบิดินครับ ครับผมท่านอาจารย์อนัสครับยังคงอยู่ในเรื่องของการเงินการธนาคารอยู่ถ้าพูดถึงการเงินการธนาคารที่สำคัญเลยนะปราศจากดอกเบี้ย และความเสี่ยง
ครับ
มีรายละเอียดอย่างไรในเรื่องของการเงินการธนาคารตามหลักชะรีอะห์บ้างครับอาจารย์
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิวะกะฟาอัมมาบะอดุ เมื่อ ครั้งที่แล้วเราได้เห็นเลยว่าธนาคารตะวันตกเนี่ยต่างจากธนาคารระบบธนาคารอิสลามอย่างไร ก็คือระบบธนาคารตะวันตกนั้น ถูกสร้างขึ้นมา ให้เติบโตก้าวหน้าและก็ ขยายงานทางธุรกรรมไปบนฐานของดอกเบี้ย ไม่มีอย่างอื่นเลยไม่มีการค้าไม่มีการร่วมลงทุนไม่มีระบบใดทั้งสิ้นมีมีแต่เพียงว่า เอาสินเอาโครงการมาแล้วก็กู้เงินไป แล้วก็ ส่งเงินต้นทุนแล้วก็ดอกเบี้ยบวกเข้ามา โดย จะล่มสลายหรือจะก้าวหน้าอย่างไรก็ตามถ้าล่มสลายก็ยึดทรัพย์เพื่อชดเชยก็คือธนาคารตะวันตกตั้งอยู่บนมาตรฐานง่ายๆประมาณนี้ก่อน แต่ธนาคารอิสลามนั้นเมื่อนักวิชาการได้เริ่มคิดขึ้นมาเนี่ย ก็จึงดูวิธีการตะวันตกก่อน เฉพาะวิธีการบริหารจัดการเคาน์เตอร์ทำยังไงเงินมาฝากยังไงที่จะนำเงินไปไปเก็บยังไงนั่นคือการศึกษาระบบระบบ มาตรฐานกลางก่อน จากนั้นจึงดูว่าเราจะทำให้เงินที่ผู้คนนำมาฝากในรูปแบบต่างๆเนี่ย งอกอย่างไร เป็นความบารอกัตจำเริญงอกขึ้นมาอย่างไรหรือเมื่อมีพี่น้องมุสลิมมาทำโครงการมาแล้วมาขอสินเชื่อเนี่ย เราจะร่วมกัน ทำให้โครงการนั้นก้าวหน้าไพบูลย์ไปด้วยกันอย่างไรและก็กระจายผลตอบแทนไปทั้งผู้ร่วมลงทุนตัวธนาคารที่เป็นคนกลางเองหรือตัวผู้ที่มาขอสินเชื่ออย่างไรโดยระบบนี้แหละที่นักวิชาการจึงได้คิดดีไซน์หรือออกแบบ ธุรกรรมทางการเงินแบบอิสลามขึ้นมาหรือ Islamic Banking and Finance ขึ้นมา โดย เริ่มดูจากรูปแบบตะวันตกเหมือนที่ดอกเตอร์ได้กล่าวถึงรูปของการทำอาหารนะครับ
ครับ
แต่ย้อนไปดูยังอัลกุรอานและก็อัลฮะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและจึงพบ พบ asset และพบขุมคลังมากมายที่นำออกมาเช่นว่าธนาคารอิสลามสามารถที่จะทำให้เงินที่พี่น้องนำมาใช้บริการมาฝากเนี่ยนะหรือมามาไว้วางใจเนี่ย งอกเงยขึ้นมาได้
ครับ
ด้วยการทำให้สังคมเนี่ยก้าวเข้ามาขอสินเชื่อเราไป
ครับ
และนำเอาเงินนั้นไปบริหารในรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือเช่นมุรอบะฮะห์
ครับ
แล้วก็ไบอีนะตามมัซฮับชาฟีอีก็คือเป็นเรื่องของ trading
ครับ
ที่ trading ค้าๆอัลลอฮ์อย่างเช่นอัลลอฮ์ทรงห้ามดอกเบี้ยแต่อนุญาตการค้าที่เป็น
การค้า
trading
ครับ
สองก็คืออาจที่จะเป็นมุชารอกะห์ก็คือเป็น joint venture ร่วมกันนะครับสามอาจที่จะเป็นมุดอรบะห์หรือว่า
การร่วม ครับ
business venture นะมันมาลงทุนนะหรืออันสุดท้าย
ครับ
ก็อาจจะเป็นอิจาระห์หรือว่า leasing
ครับ
ที่เป็นธุรกรรมต่างๆอยู่
การเช่าอืม
จากนั้นแหละประเทศมุสลิมในแต่ละประเทศเนี่ยก็จึงดูความคล่องตัว
ครับ
ว่าจะใช้อะไรต่างๆเป็นต้นเช่นในประเทศไทยเนี่ย ได้รับพรบมาแต่ไม่มี รัฐบาลตามไปแก้ไขในกฎหมายลูกก็ทำให้การทำธุรกรรมในหลายๆด้าน สามสี่ อย่างที่กล่าวมานี้ ยาก
ครับ
อยากติดขัดนิดหนึ่ง
ก็เลยทำทำเช่นเอามัซฮับชาฟีอีมาข้อหนึ่งก็คือใช้การค้าแบบมัซฮับชาฟีอี
ครับ
จบก็คือมาทำการซื้อมาขายไปแล้วก็ได้กำไรจากการค้านั้นและนำเอาผลกำไรนั้นกลับมา กระจายไปยังไปยังผู้ถือหุ้นกระจายไปยังผู้ผู้ร่วมลงทุนและก็ไปยังเป็นเงินเดือนค่าใช้จ่ายของพนักงานและก็สำนักงานเป็นต้นครับ
ครับ
ครับผม ถ้าพูดถึง นิดหนึ่งอาจารย์ครับ ที่บอกว่ามันปราศจากดอกเบี้ย
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นการค้า trading เนี่ยไม่ต้องดอกเบี้ยไง
อื
ถูกไหมครับ
มชัดเจน
ค้าขายแบบอิหม่ามชาฟีก็คือซื้อมาก็ขายไป
ซื้อมาขายไป
ไป
ไม่มีดอกเบี้ยตรงนี้ไงเพราะฉะนั้น
อืม ความเสี่ยงก็ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เข้าสู่ระบบของการค้าและก็ฝากนิดนึงว่าอย่างเช่นไบอีนะ
ครับผม
ไม่ว่าอะไรก็ตามไบอีนะก็เป็นส่วนหนึ่งของฟิกอิสลาม
ครับ
ไม่ได้มาจากยาฮูดีหรือไม่ได้มาจากตะวันตกอะไรทั้งสิ้นขอบคุณมาก
อืมครับผมก็ชัดเจนนะครับในเรื่องของการเงินการธนาคารที่ปราศจากดอกเบี้ยทีนี้มาในมุมของธนาคารอิสลามบ้างอยากให้ดอกเตอร์ได้เสริมในเรื่องของการบริหารงานที่ปราศจากดอกเบี้ยและความเสี่ยงของ iBank เราครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมขอเรียนเสริมจากท่านดอกเตอร์อนัสเมื่อตะกี้นี้เลยนะฮะคือ อย่างที่เรียนว่าเราเป็นความเหมือนที่แตกต่าง ดังนั้นพอยกตัวอย่างมุสลิมเดินเข้าไปที่ธนาคารอิสลามแล้วเห็นผลตอบแทนเงินฝาก เราเขียนว่าเป็น indicative rate
อืม
อัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับ
อืม
ถ้าเป็นแบงก์อื่นก็คือเป็นดอกเบี้ยชัดเจน
ดอกเบี้ยเลยครับ
แต่สิ่งที่เราเขียนคือผลตอบแทน
อืม
ผลตอบแทนอันนี้เนี่ยเราเอาผลตอบแทนที่เราเคยทำได้ในอดีต
อืม
มามามาคาดมามามาคาดการณ์ให้กับลูกค้าว่าอินชาอัลลอฮ์เราจะทำได้แบบนี้คืออัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับดังนั้นเนี่ยผมขอเปรียบเทียบง่ายๆระหว่างอัตราดอกเบี้ยกับกำไรดอกเบี้ยก็คือเงินที่เกิดมาจากเงินอาจารย์
อืม
แต่ กำไรก็คือเงินที่เกิดมาจากการค้าขายที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้มีลูกค้าเอาเงินมาฝากกับธนาคารอิสลามธนาคารอิสลามไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วเงินเพิ่มขึ้นมาธนาคารอิสลามเอาเงินตรงนี้ไปต่อยอดทำการซื้อขายต่อ
อืม อืม
การซื้อขายตรงนี้ก็คือยกตัวอย่างเช่น มีลูกค้าฝากสินเชื่ออยากจะได้บ้าน
อืม
ในราคาห้าล้านสมมุติเราก็ซื้อบ้านในในราคาห้าล้านแล้วก็ขายต่อในราคาหกล้านเราก็มีกำไรอยู่อยู่หนึ่งล้าน
อืม
เราก็เอากำไรนั้นนะมาหักค่าใช้จ่ายหักค่าอะไรแล้วก็แบ่งไปทางด้านฝากของเงินฝาก
อืม
เงินฝากประเภทนี้ก็เรียกว่าเงินฝากประเภทมุดอรบะห์
อืม
ที่ว่าเป็นการร่วมลงทุนธนาคารอิสลามก็เอาไปซื้อขายอีกฝากหนึ่งอีกฝากของสินเชื่อพอเกิดกำไรขึ้นมาเกิดผลตอบแทนขึ้นมาก็เอามาแบ่งตามสัดส่วน
อืม อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ แปดสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ สิบ เก้าสิบ ก็ว่าไปตามแต่ละประเภทของผลิตภัณฑ์
อืม
แต่หากลูกค้าต้องการไม่ต้องการมุดอรบะห์ไม่ต้องการความเสี่ยงก็อาจจะฝากประเภทวะดีอะห์
อืม
ฝากเท่าไหร่ก็ถอนคืนเท่านั้นอันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างไร
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างดอกเบี้ยและกำไรครับผม
ครับผมนี่แหละครับก็คือในเรื่องราวของการเงินการธนาคารที่ปราศจากดอกเบี้ยและความเสี่ยงโดยสิ้นเชิงนั่นหมายถึงการซื้อมาขายไปนั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้รายการ iBank รอมฎอนสัมพันธ์นะครับก็คงทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงเวลาของ iBank รอมฎอนสัมพันธ์ปีสองคงต้องหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
รอมฎอนนี้ท่านมีแผนการจ่ายซะกาตแล้วหรือยัง การจ่ายซะกาตหรือการให้ทานจะทำให้ทรัพย์สินของท่านเพิ่มพูน ยิ่งกว่าจะทำให้ทรัพย์สินของท่านลดน้อยลง บัญชีซะกาตธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย คืออีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้เงินซะกาตหรือเงินบริจาคของท่านเป็นไปตามศาสนบัญญัติ บัญชีซะกาตธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด เจ็ด เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง
بالنور سفرا وامسح. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.